สวัสดีครับ รายการเสียงชายแดนแฟนบอลก็กลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกครั้งนะครับ ยังติดตามทีมไทย การแข่งขันวอลเลย์บอลโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกที่เมืองลอดประเทศโปแลนด์ ครั้งก่อนพ่ายให้กับเยอรมัน ครั้งนี้พ่ายให้กับสหรัฐอเมริกา หลังจากเกมจบโค้ชด่วนก็ออกมายอมรับสหรัฐแข็งแกร่งเหนียวแน่น พร้อมที่จะปรับปรุงกระตุ้นลูกทีมนัดหน้าเจออิตาลี สิบเก้า กันยายนนี้ ยอมรับทีมสหรัฐมีความเหนียวแน่นของเกมสูงกว่าเดิมมาก ศักยภาพตัวของผู้เล่นตัวเก๋ากลับมาเพียบเลย ทำให้เรื่องของการเล่นวันนี้ค่อนข้างยาก รวมถึงการปรับกระบวนของทีมเราช้า ทำให้แต้มนำห่างเราไปมาก และเรากลับไม่ทัน จึงขอนำไปปรับปรุงครั้งต่อไป นอกจากนี้โค้ชด่วนยังได้บอกว่าการลงสนามครั้งต่อไปเจอศึกหนักอีก พบกับอิตาลีทีมอันดับห้าของโลก ในวันที่ สิบเก้า นี้นะครับ จากการลงสนามสองแมตช์ทำให้เราได้เรียนรู้มากพอสมควร เรื่องการตั้งรับ หรือการจัดกระบวนของเราค่อนข้างช้า และก็ต้องปรับให้เด็กเข้าใจมากขึ้น สมบูรณ์มากขึ้น ลงสู้ศึกเต็มศักยภาพอีกต่อไป ส่วนปิยนุชเผยสาเหตุวอลเลย์บอลหญิงไทยแพ้สหรัฐ ศูนย์ต่อสาม เซตว่า การแพ้ครั้งนี้ทำให้ทีมสาวไทยคะแนนลดลงไปอยู่ในอันดับ สิบสี่ ของโลกเช่นเดิม ต้องชื่นชมสหรัฐเขาเต็มระบบทุกอย่างเขาเล่นดีมาก ส่วนเราเซตแรกรับบอลแรกแทบไม่ได้เลย มันทำให้เกมการรุกของเราค่อนข้างยาก ไปเจอบล็อกใหญ่เข้าอีก เราต้องมาปรับปรุงเรื่องการรับเสิร์ฟ ที่สำคัญคือระบบของเรายังไม่แน่นอน พอมาเจอทีมใหญ่ทีมแข็ง ระบบการเข้าออกของเราช้าไปหมด ค่อยปรับตัวกันไปทีละแมตช์สู้ค่ะ ส่วนชมพู่พรพันธ์เกิดปราด ก็ได้ออกมาชื่นชมเพื่อนร่วมทีมด้วยกันว่า แม้จะแพ้สองนัดติดต่อกัน จนส่งผลให้ไม่มีคะแนนในรายการนี้ แต่สปิริตการแข่งขันของลูกยางสาวไทย ในรอบคัดเลือกโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ พวกเราสู้สร้างความประทับใจให้กับแฟนวอลเลย์บอลหญิงไทยเป็นอย่างยิ่ง ต้องยอมรับว่าสหรัฐมาดีมากๆ เล่นดีมากๆ แล้วก็แข็งแรงมากๆ แม้กระทั่งการรุกครั้งแรกก็คือเรื่องเสิร์ฟ เรื่องการบล็อก แล้วก็เรื่องการโต้กลับ เขาพยายามที่จะจู่โจมเราค่อนข้างเร็ว ทีมเราก็ออกช่วยเหลือกันเล่นด้วยความสุข แล้วก็มีความอยากที่จะเล่นมากขึ้น ช่วยกัน support มากขึ้น ก็เป็นเรื่องที่ดีของทีมเราในวันนี้นะคะ ส่วนวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้ ได้เซตโปแลนด์ทำอันดับกลุ่ม สี่ พุ่งแซงวอลเลย์บอลหญิงไทยรอบคัดเลือกโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ไปได้แล้ว โค้ชซีซ่ากอนซาเลสได้สร้างความประหลาดใจให้กับบรรดาแฟนๆทีมชมสดเพราะนักกีฬาแดนโสมสามารถชนะโปแลนด์มาได้หนึ่งเซตทั้งๆที่โปแลนด์ชุดนี้ถือว่าแข็งแกร่งมากบล็อกสูงใหญ่โจมตีเหนือบล็อกเป็นทีมลุ้นตั๋วอยู่ในเวลานี้หลังจบเกมทีมชาติไทยได้พักหนึ่งวันครั้งต่อไปเจอศึกหนักพบกับอิตาลีอันดับห้าของโลกวันอังคารที่สิบเก้ากันยายนนี้ขอส่งกำลังใจเชียร์เยอะๆนะครับแม้ว่าจะยังไม่มีสักแต้มแพ้ชนะยังเชียร์ทีมชาติไทยไปด้วยกันขอคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะขอรับ กำลังใจมีไว้แบ่งปันช่วยกดติดตามจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ครั้งต่อไปวันนี้จากลาโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ